อย่างของพี่พี่หนุ่มนะครับที่ไลน์มาถามผมเมื่อกี้นะครับเพิ่งตอบไปในไลน์เนาะก็คือ พี่พี่หนุ่มถามว่า อ่ายิปซัม นะครับใช้ได้ไหม นะครับ ก็อย่างที่ผมตอบพี่พี่หนุ่มไปว่ายิปซัมครับยิปซัมนะครับช่วยเรื่องของการสร้างแคลเซียมในดิน นะครับเรื่องการสร้างแคลเซียม และมีความเป็น นะครับเกลือนะครับนะหรือเราเรียกว่ามีเค็มนิดๆมีเค็มนิดหน่อยนะครับนะมีเค็มนิดหน่อย นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับหลักๆเลยนะครับยิปซัมคือแคลเซียมนะครับที่มีค่ากรดเกลือเราเรียกกันว่าเกลืออ่อน นะครับมีค่าเกลืออ่อนเหมาะกับอะไรครับมะพร้าว ครับแต่ปาล์มเหมาะไหม <laughs> ปาล์มนะครับไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่พี่น้องเกษตรกรนะฮะอย่างผมเรียนพี่น้องเกษตรกรไปนะครับนะปาล์มเนี่ยดูง่ายพี่น้องเกษตรกรดูจากไหนครับดูจากใบ นะครับดูจากใบดูจากกาบครับ ดูจากกาบดูจากใบเป็นหลักพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นครับ เราจะรู้ทันทีครับว่าปาล์มของเราขาดหรือไม่ขาดอะไรให้ดูที่ปาล์มให้ดูที่ใบ นะครับให้ดูที่ใบ เนาะเพราะฉะนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่นะพี่น้องเกษตรกรนะพูดตรงๆอย่างนี้เนาะไม่ต้องเป็นต้องใส่ นะครับสิ่งที่ใส่นะครับปุ๋ยให้ตามรอบปกติ นะครับแต่เราจะให้อาหารเสริมเนี่ยด้วยสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามและสูตรสี่ครับ นะฮะทางใบนะ สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามและสูตรสี่เพื่อช่วยเรื่องของการสร้างจั่นครับ นะฮะสร้างจั่น และสร้างโครงสร้างของใบเพราะว่านะครับเพราะอะไรครับพี่น้องเกษตรกรนะเพราะว่าทางดินปาล์มนะครับเราให้ปุ๋ยปาล์มไปทางดินเนี่ย เขาก็จะไปสร้างสะโพกอันดับแรกนะฮะสั่งสร้างรากก่อนรากแล้วก็มาสะโพกสะโพกแล้วก็มากาบมากาบกาบแล้วก็มาใบ นะฮะ ใบแล้วก็ไปก็ค่อยไปตาดอกตาดอกแล้วก็เป็นดอก นะครับเป็นดอกแล้วก็ไปที่จั่น จั่นแล้วก็มาเป็นลูก พี่น้องเกษตรกร